สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการ Digitize และการนำเข้าข้อมูลด้วยค่าพิกัด XY รวมทั้งการสร้าง Shape File ขั้นตอนแรกทำการเปิดโปรแกรม Microsoft Excel ขึ้นมา จากนั้นก็เปิดข้อมูลที่เราได้ทำการบันทึกเอาไว้
เดิน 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 เดินไปตามถนน เห็นผู้คนมากมายเขาจูง
ถ้าไม่ปรากฏไฟล์ ให้เลือกเป็น All File
เดิน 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 เดินให้แทบจะตัวติดกัน
เลือกข้อมูลและ ทำการ Open ออกมา
ได้แต่หวัง
ก็จะปรากฏ
ว่าสักวัน
ข้อมูล
ฉันจะเป็นแบบนี
และนี่คือค่า x และค่า y
้
จากนั้นทำการบันทึกโดยการกด Save As
มอง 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 มองผู้คนเหล่านั้น
เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการบันทึก
ถ้าเป็นฉันบ้างมันก็คงจะด
เปลี่ยนชื่อตามที่ต้องการ
ี มอง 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 มองคนที่เขารักกัน
เปลี่ยนนามสกุลเป็น .text
อยากให้รู้สักวัน
กด Save
ฉันจะต้องพบเจอ
กด Yes และกากบาทออกมา
พบเธอ
จากนั้นให้เปิดโปรแกรม
เมื่อเธอ
ArcMap ขึ้นมา
เดินเข้ามา เธอผ่านเข้ามาดอกไม้ริมทางก็สดสวยขึ้นมาทันตา อะไรฉันดูงดงาม แต่แป๊บนึงเธอก็หายไปและฉันต้องทำอย่างไร
จะปรากฏหน้าต่างให้กดกากบาทออกไปได้เลยค่ะ
อยากจะติดอีลาสติกพลาสติกหนังสติกกับเธอไว้ไม่ปล่อยหัวใจของเธอนั้นต้องหลุดไปหอย
ขั้นตอนต่อไป ให้คลิก Connect to Folder
เพราะแม้
เลือกโฟลเดอร์ที่ทำการบันทึกข้อมูลเอาไว้จากนั้นกดโอเค
ว่าเธอ จะคอยร่องรอยให้ฉันไปที่ไหน ใครคนนั้นที่ฉันตามหา
จะปรากฏโฟลเดอร์ที่ทำการ Connection
มันจะช่วยดึงเธอกลับมา
ด้านขวามือช่อง Catalog
ใกล้ๆฉัน
จากนั้นทำการลากข้อมูลลงมายัง Display Area จะปรากฏข้อมูลตรงช่อง Layer ด้านซ้ายมือ กดคลิกขวาเลือก Display XY Data ทำการกำหนดค่าพิกัด โดยเลือก Edit Select เลือก Projection
เมื่อเธอเดินเข้ามาเมื่อเธอ
UTM
ผ่านเข้ามา
เลือก WGS 1984
ดอกไม้ริมทางก็สดสวยขึ้นมาทันตา
Northern
อะไรฉันดูงดงาม แต่แป๊บนึงเธอก็หายไปและฉันต้องทำอย่างไร
เราจะกำหนดค่าพิกัด อยู่ในโซน 17M คลิก Add
อยากจะติดอีลาสติกพลาสติกหนังสติกกับเธอไว้ไม่ปล่อยหัวใจของเธอนั้นต้องหลุดไป
โอเค โอเค แล้วก็โอเค จะปรากฏข้อมูลจุด
หอย เพราะแม้ ว่าเธอจะคอยลอยห่างฉันไปถึงไหน
ขึ้นมายัง Display Area จากนั้น
ใครคนนั้นที่ฉันตามหา
เราจะทำการสร้าง Shape File โดยการคลิกขวาที่ข้อมูลจุด
มันจะช่วยดึงเธอกลับมา
เลือก Data
อยากจะติดอีลาสติกพลาสติกหนังสติ๊กกับเธอไว้ไม่ปล่อยหัวใจของเธอนั้นต้องหลุดไปหอย
เลือก Export Data ให้เลือกที่ดาว เพื่อทำการกำหนด
เพราะแม้ว่าเธอจะคอยหลุดลอยห่างฉันไปถึงไหน
ไฟล์ที่เรา จะทำการเซฟ
ใครคนนั้นที่ฉันตามหา
เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจะเซฟ
มันจะช่วยดึงเธอกลับมา ใกล้ๆฉัน
เปลี่ยนชื่อตามที่ต้องการ ตรงนามสกุลให้เราเลือกเป็น Shape File จากนั้น กดเซฟได้เลยค่ะ และกดโอเค กด Yes
เดิน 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 เดินไปตามถนน
เราก็จะได้ข้อมูลจุดที่เป็น Shape File ขึ้นมา
เห็นผู้คนมากมายเขาจูงมือกัน
ไปจะเป็นขั้นตอนการ Digitize ค่ะ ให้เปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมานะคะ
เดิน เดิน เดิน
จากนั้นทำการ Connect to Folder ค่ะ
เดินให้แทบจะตัวติดกัน
ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จัดเก็บข้อมูลที่เราจะทำการ Digitize นะคะ
หวัง ว่าสักวัน ฉันจะเป็นแบบนี
จากนั้นให้กดโอเค
้
ข้อมูลก็จะปรากฏในโฟลเดอร์ Connection นะคะ
มอง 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 มองผู้คนเหล่านั้น
ต่อไปเราจะทำการนำเข้าข้อมูลรูปภาพนะคะ
ถ้าเป็นฉันบ้าง มันก็คงจะด
ให้เลือกที่โฟลเดอร์ที่เก็บข้อีมูลรูปภาพค่ะ จากนั้นก็ทำการลากไฟล์ข้อมูลลงมายัง
มอง มอง
Display Area ได้เลยค่ะ
มอง มองคนที่เขารักกัน
ก็จะปรากฏข้อมูลรูปภาพขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นข้อ
รู
มูล้ของแผนผัง
สักวัน
และพื้นที่ของมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
ฉันจะต้องพบเจอ
จากนั้นเราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ เพื่อทำการเก็บ shape file ค่ะ ที่เราจะทำการ Digitize นะคะ แล้วก็ทำการคลิกขวาค่ะ ที่โฟลเดอร์นั้นนะคะ เลือก New เลือกโฟลเดอร์ ตั้งชื่อได้ตามต้องการเลยค่ะ
อยากจะติดอีลาสติกพลาสติกหนังสติ๊กกับเธอไว้
จากนั้น เราก็จะทำการสร้างข้อมูล shape file ในโฟลเดอร์ใหม่ของเรานะคะ โดยทำการคลิกขวาที่โฟลเดอร์ใหม่ค่ะ เลือก New เลือก Shape File ก็จะปรากฏ หน้าต่างของ Create New Shape File ขึ้นมานะคะ ช่อง Name เราจะทำการ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Building ค่ะ ตรง Feature Type เราเปลี่ยนเป็น Polygon นะคะ เพราะเราจะทำการ Digitize ข้อมูล Polygon ก่อนค่ะ จากนั้นก็มาใส่พิกัดนะคะ ให้เลือกที่ Edit ค่ะ Select Projection UTM เลือกที่ WGS 1984 เลือก Northern เราจะเลือกที่โซนที่ 47N นะคะ กด Add กดโอเค แล้วกดโอเคได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการสร้างชั้นข้อมูลนะคะ เพื่อเก็บไฟล์ข้อมูลในการ Digitize ค่ะ ให้เราคลิกขวาที่ Building ค่ะ จากนั้นเลือกที่ Open Attribute Table ก็จะปรากฏหน้าต่างของ Table ขึ้นมานะคะ เราจะทำการสร้าง field ขึ้นมา1 field ค่ะ ให้เลือกที่ Table Option เลือก Add Field จะได้หน้าต่าง Add Field ขึ้นมานะคะ ตรงช่อง Name มาตั้งชื่อว่า New ค่ะ ช่อง Type ให้เปลี่ยนเป็น Text เพราะข้อมูลที่เราจะกรอกลงไปเป็นข้อมูลตัวอักษรค่ะ จากนั้นก็กดโอเค เราก็จะได้ field มา1 field แล้วนะคะ เป็น field Name ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการ Digitize Polygon นะคะ ให้เราทำการ กดไปที่เครื่องมือ Editor ค่ะ กด Start Editing Continue เราจะทำการ Digitize นะคะ โดยการกดไปที่ Building ค่ะ จากนั้นเลือกตรง Polygon เราสามารถ จะ ใช้เครื่องมือ Zoom In นะคะ ซูมเข้าไปในพื้นที่เราต้องการจะ Digitize ได้นะ
เดิน เดิน
และใช้เครื่องมือแพนค่ะ
เดิน เดินไปตามถนน
เลื่อนข้อมูลนะคะ ให้อยู่ในแนวที่เราต้องการค่ะ
เห็นผู้คนมากมายเขาจูงมือกัน
จากนั้นเราก็จะเริ่ม Digitize นะคะ
เดิน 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 เดินให้แทบจะตัวติดกัน
เมื่อเราทำการ Digitize เสร็จแล้ว
ได้แต่หวัง
ให้เราดับเบิลคลิก2 ครั้งให้ขึ้นกรอบสีฟ้านะคะ
ว่าสักวัน ฉันจะเป็นแบบนี
จากนั้น้เราก็จะมากรอกข้อมูล ใน Table กันค่ะซึ่งนี่เป็นคณะแพทยศาสตร์
มอง มอง มอง
เราก็จะกรอกข้อมูลลงไปว่า
มองผู้คนเหล่านั้น
คณะแพทยศาสตร์นะคะ
ถ้าเป็นฉันบ้าง มันก็คงจะด
เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ี
ให้เราทำการกดไปที่เครื่องมือ Editor เหมือนเดิมค่ะจากนั้น
มอง มอง
ให้กด Save Edit
มอง มองคนที่เขารักกัน
และกด Stop Editing
อยากให้รู
เราก็จะได้ข้อมูลนะคะ
้สักวัน
เป็นข้อมูล Polygon 1 ข้อมูลแล้วค่ะซึ่งเป็นข้อมูลของอาคารสถานที่นะคะ
ฉันจะต้องพบเจอ
จากนั้นเราก็จะทำอย่างนี้ต่อจนกว่าจะเสร็จซึ่งการ Digitize Polygon ซึ่งเป็นอาคารสถานที่ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการสร้างข้อมูล Shape File นะคะ อันที่2เลือกไปที่โฟลเดอร์เดิมนะคะ คลิกขวา เลือก New เลือก Shape File ช่อง Name เราจะทำการเปลี่ยนเป็น Water ค่ะ พอเราทำการ Digitize แหล่งน้ำนะคะ ตรง Feature Type เลือกเป็น Polygon ใส่พิกัดกันค่ะ กด Edit Select เลือก Projection UTM WGS 1984 เลือก Northern เลือกโซนที่ 47N นะคะ กด Add โอเค แล้วก็โอเคค่ะ เราก็จะได้ Shape File ที่เป็น Shape File Polygon แสดงแหล่งน้ำนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการสร้างชั้นข้อมูลค่ะ ให้คลิกขวาที่ Water เลือก Open Attribute Table จะได้หน้าต่างของ Table ขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ Add Field ค่ะ ไปที่ Table Option Add Field หน้าต่าง Add Field นะคะ ตรงช่อง Name เราจะใส่ Name เหมือนเดิมค่ะ ช่อง Type นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น Text ค่ะ จากนั้นกดโอเค เราก็จะได้ field ที่เป็น field name นะคะ Connect Field ต่อไปเราจะทำการ Digitize ค่ะ ไปที่แท็บเครื่องมือ Editor เหมือนเดิมค่ะ กด Start Editing Continue ถ้าไม่ปรากฏข้อมูลนะคะ ที่เราจะทำการ Digitize ให้เลือกไปที่ Organize Template New Template ค่ะ จากนั้นให้ทำการคลิกไปที่ข้อมูล Water นะคะ กด Finish ก็จะปรากฏ Water ขึ้นมาแล้วนะคะ ในช่อง Create Feature จากนั้นเราก็จะทำการ Digitize นะคะ ให้กดที่ Water แล้วก็เลือกไปที่ Polygon นะคะ ใช้เครื่องมือ Zoom In ซูมเข้าไปยังพื้นที่ที่เราต้องการ จากนั้นใช้เครื่องมือ Pan ช่วยขยับข้อมูลนะคะ ให้อยู่ในระดับที่เราต้องการ แล้วก็เริ่ม Digitize ได้เลยค่ะ
เดิน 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 เดินไปตามถนน เห็นผู้คนมากมายเขาจูงมือ
เมื่อเราได้ตามที่ต้องการแล้วให้ดับเบิลคลิก2ครั้งให้ขึ้นเป็นกรอบสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ตรงช่อง Name หากไม่มีชื่อนะคะ หรือว่าเป็น field ว่างนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ให้กด Save Edit ได้เลยนะคะ แล้วก็กด Stop Editing เราก็จะได้แหล่งน้ำนะคะ ที่เป็นสระน้ำมาแล้วนะคะ เป็นข้อมูล Polygon เราก็จะทำอย่างนี้ต่อไปจนกว่าเราจะ Digitize ข้อมูลสระน้ำของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสร้าง shape file นะคะ เป็นข้อมูล Polyline ค่ะ เป็นข้อมูลเส้นนะคะ เลือกไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ เลือก New Shape File ค่ะ ตรงช่อง Name เปลี่ยนเป็น Road นะคะ เพราะเราจะทำการ Digitize ถนนค่ะ Feature Type เลือกเป็น Polyline ใส่พิกัดค่ะ เลือก Edit Select Projection UTM WGS 1984 เลือก Northern เราก็จะเลือกโซนที่ 47N เหมือนเดิมนะคะ กด Add โอเค แล้วก็โอเคค่ะ เราก็จะได้ shape file ที่เป็น Polyline นะคะ เป็นข้อมูลถนนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสร้างชั้นข้อมูลค่ะ คลิกขวาที่ Road เลือก Open Attribute Table ค่ะ เราก็จะได้หน้าต่างของ Table นะคะ ต่อไปทำการ Add Field เลือกไปที่ Table Option เลือก Add Field ช่อง Name เราก็จะใส่ Name เหมือนเดิมนะคะ ตรง Type เปลี่ยนเป็น Text โอเคค่ะ เราก็จะได้ Field Name แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ทำการ Digitize ค่ะ เลือกไปที่เครื่องมือ Editor เหมือนเดิมนะคะ กด Start Editing Continue ค่ะ หากไม่ปรากฏข้อมูลเราก็กดเหมือนเดิมนะคะ ไปที่ Organize Template New Template เลือกไปที่ Road จากนั้น Finish Close ออกมา แล้วก็จะได้แล้วค่ะ เราก็จะทำการ Digitize ใช้เครื่องมือ Zoom In ช่วยเหมือนเดิมนะคะ ใช้เครื่องมือการเลื่อนข้อมูล จากนั้นเราก็ทำการ Digitize
ที่ฉันตามหา มันจะช่วยดึงเธอกลับมา อยากจะติดอีลาสติกพลาสติกหนังสติ๊กกับเธอไว้ ไม่ปล่อยหัวใจของเธอนั้นพูดไปหอย เพราะแม้ว่าเธอจะคอยหลบลอยให้ฉันไปที่ไหน ใครคนนั้นที่ฉันตามหา มันจะช่วยดึงเธอกลับมา ใกล้ๆฉัน
หากเราต้องการนะคะ เส้นยาว เส้นเล็ก เส้นโค้งยังไงนะคะ เราก็สามารถปรับได้ค่ะ จากนั้นเมื่อเราได้จุดที่ต้องการแล้ว ให้เราดับเบิลคลิก2ครั้ง ปรากฏเป็นเส้นสีฟ้านะคะ หากมีชื่อเราก็จะใส่ชื่อถนนค่ะ แต่หากไม่มีชื่อถนนเราก็จะ ไม่ต้องใส่เข้าไปก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะ save Edit ค่ะ Stop Editing เราก็จะได้ถนนขึ้นมาหนึ่งเส้นแล้วนะคะ เราจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะ Digitize ถนน เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ค่ะ ต่อไปจะเป็นการสร้าง Shape File อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น Shape File ของข้อมูลขอบเขตของมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งเป็นข้อมูล polygon นะคะ เลือกไปที่โฟลเดอร์เดิมค่ะ คลิกขวา New Shape File Name นะคะเราจะตั้งชื่อเป็น Boundary ค่ะ
มอง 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 มองผู้คนเหล่านั้น
Feature Type เลือกเป็น Polygon นะคะ แล้วก็ใส่พิกัดค่ะ Edit Select Projection UTM WGS 1984 เลือก Northern ค่ะ จากนั้นก็เลือกโซนที่ 47N เหมือนเดิมนะคะ กด Add โอเค แล้วก็โอเคค่ะ เราก็จะได้ข้อมูล Polygon นะคะ เป็นข้อมูลขอบเขตนะคะ ต่อไปเราจะมาสร้างชั้นข้อมูลใน Boundary กันนะคะ คลิกขวาที่ Boundary ค่ะ เลือกไปที่ Open Attribute Table เราก็จะมีหน้า Table แสดงขึ้นมานะคะ ทำการ Add Field ค่ะ เลือกไปที่ Table Option Add Field ช่อง Name ก็จะใส่ Name เหมือนเดิมนะคะ Type จะเปลี่ยนเป็น Text ค่ะ จากนั้นก็กดโอเค เราก็จะได้ field name มาแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการ Digitize นะคะ ก็เลือกไปที่ Editor ค่ะ Start Editing Continue จากนั้นหากไม่มีข้อมูลเหมือนเดิมค่ะ เข้าไปที่ Organize Template New Template เลือก Boundary กด Finish ค่ะ เราก็จะได้ Boundary มาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มทำการ Digitize ค่ะ ใส่ข้อมูล Supreme นะคะ ซูมเข้าไปยังแผนที่แพน
เมื่อเธอ
ก็
เดินเข้ามา
เลือกเครื่องมือแพนมาลากข้อมูลค่ะ ให้อยู่ในระดับที่เราต้องการค่ะ จากนั้นเราก็เริ่ม Digitize ได้เลยค่ะ
แป๊บนึงเธอก็หายไปและฉันต้องทำอย่างไร อยากจะติดอีลาสติกพลาสติกหนังสติ๊กกับเธอไว้ไม่ปล่อยหัวใจของเธอนั้นต้องหลุดไปหอย เพราะแม้ว่าเธอจะคอยหลุดลอยห่างฉันไปที่ไหน ใครคนนั้นที่ฉันตามหา มันจะช่วยดึงเธอกลับมา อยากจะติดอีลาสติกพลาสติกหนังสติ๊กกับเธอไว้ไม่ปล่อยหัวใจของเธอนั้นต้องหลุดไปหอย เพราะแม้ว่าเธอจะคอยหลุดลอยห่างฉันไปที่ไหน ใครคนนั้นที่ฉันตามหา มันจะช่วยดึงเธอกลับมา ใกล้ๆฉัน
ค่ะ เมื่อเราทำมาถึงจุด ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ดับเบิลคลิก2ครั้งเหมือนเดิมค่ะ ให้ขึ้นเป็นกรอบสีฟ้านะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ชื่อค่ะ ในช่อง name นะคะ แล้วให้ใส่ขอบเขตมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ จากนั้นก็ให้ทำการกดไปที่เครื่องมือ Editor ค่ะ กด Save Edit ค่ะ จากนั้นกด Stop Editing ก็เป็น อันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการ Digitize ขอบเขตมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งเป็นข้อมูลดิจิตอลนะคะ
ได้แต่หวังว่าสักวัน
ของฉันก็ ขอ
ฉันจะเป็นแบบ
จบการนำเสนอการ Digitize นะคะ และการนำเข้าข้อมูลด้วยค่า x, y รวมทั้งการสร้าง Shape File ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็นฉันบ้างมันก็คงจะดี มอง มอง มอง